อันดับ ห้า ยอดู หนึ่งร้อยแปดสิบห้า
นินจา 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 กระโดดขึ้นเตะกลับเวียนไปรอบๆและหมุนจากนั้นเราก็กระโดดกลับมาทำอีกครั้งนินจา นินจา มาเลยมาเลยเราจะทำมันอีกครั้งเราแค่กระโดดขึ้นเตะกลับเวียนไปรอบๆและหมุนจากนั้นเราก็กระโดดกลับมาทำอีกครั้งนินจา นินจา มาเลยมาเลยมาทำมังกาผงานห้าปรมาจารย์ผู้หลงผิดกลับมาแล้วและอันตรายยิ่งกว่าเดิม ห้าปรมาจารย์ต้องการปลดปล่อยมังกรสายฟ้าฟาดนินจา อ๋อ นินจา นินจา อ๋อ กระโดดขึ้นเตะกลับเป็นไปรอบๆและหมุนจากนั้นเราก็กระโดดกลับมาทำอีกครั้งนินจา นินจา มาเลยมาเลยเราจะทำมันอีกครั้งเราแค่กระโดดขึ้นเตะกลับเปลี่ยนไปรอบๆและหมุนจากนั้นเราก็กระโดดกลับมาทำอีกครั้งนินจา นินจา มาเลยมาเลยมาทำมันกับงานในตอนนี้จะสิพบอาณาจักรกำลังลงอยู่ในอันตรายถ้าหากว่ามันจะสามารถระดับไปสูงไปได้ทั้งห้าเลนพอจะสามารถปลดปล่อยมันก็ก็สายฟ้าฟาดได้นินจาต้องไปแย่งมาก่อนหากปรมาจารย์นินจาสามารถหยุดยั้งได้หรือไม่เราติดตาม นินจา อ๋อ นินจา นินจา อ๋อ กระโดดขึ้นเตะกลับเป็นไปรอบๆและหมุนจากนั้นเราก็กระโดดกลับมาทำอีกครั้งนินจา นินจา มาเลยมาเลยเราจะทำมันอีกครั้งเราแค่กระโดดขึ้นเตะกลับเป็นไปรอบๆและหมุนจากนั้นเราก็กระโดดกลับมาทำอีกครั้งนินจา นินจา มาเลยมาเลยมาทำมันกับงานเกิดอะไรขึ้นกับเจฟอารินอยู่ที่ไหนและเขาค้นพบความลับอะไรในขณะที่อยากจะกลุ่มทีมงานนินจาก็ออกเดินทางในภารกิจใหม่ที่เต็มไปด้วยแอคชั่นความลึกลับและความพลิกผันครั้งยิ่งใหญ่ขณะที่พวกเขาเร่งค้นหาความลับเหล่านี้และหยุดยั้งหาปรมาจารย์ผู้หลงผิดนินจา นินจา นินจา อ๋อ นินจา นินจา อ๋อ กระโดดขึ้นเตะกลับเป็นไปรอบๆและหมุนจากนั้นเราก็กระโดดกลับมาทำอีกครั้งนินจา นินจา มาเลยมาเลยเราจะทำมันอีกครั้งเราแค่กระโดดขึ้นเตะกลับเปลี่ยนไปรอบๆและหมุนจากนั้นเราก็กระโดดกลับมาทำอีกครั้งนินจา นินจา มาเลยมาเลยมาทำมันกับงานในตอนนี้อารินกับราสหายตัวไปอยู่ที่ไหนนินจาต้องไปตามหา อาฮา แต่ตอนนี้นินจาติดภารกิจนินจาจะเจอเจกรินหรือไม่นินจาจะกอบกู้โลกได้หรือไม่และอารินจะกลับมาหานินจาหรือไม่ติดตามได้ในนินจาก็มางัดซีซั่นสามนินจา อ๋อ นินจา นินจา อ๋อ กระโดดขึ้นเตะกลับเดินไปรอบๆและหมุนจากนั้นเราก็กระโดดกลับมาทำอีกครั้งนินจา นินจา มาเลยมาเลยเราจะทำมันอีกครั้งเราแค่กระโดดขึ้นเตะกลับเดินไปรอบๆและหมุนจากนั้นเราก็กระโดดกลับมาทำอีกครั้งนินจา นินจา มาเลยมาเลยมาทำมันกับงาน นินจาก็มางับงานซีซั่นสามสิบเจ็ดเมษายนสองพันยี่สิบห้านินจา นินจา มาเลยมาเลยมาเลยมาทำมันกันนะ นินจา อ๋อ นินจา
อันดับ สี่ ยอดดู หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด
การแจ้งเตือนตัวอย่างไรของนินจาก็ซีซั่นสามอันตรายที่แฝงอยู่ทุกมุมทำให้เรานินจาต้องต้องเผชิญกับความเสี่ยงที่ไม่เคยสูงเท่านี้มาก่อนขณะที่พวกเขาเผชิญกับความท้าทายที่ยากที่สุด การค้นหาความลับอันทรงพลังก็เข้มข้นขึ้นเตรียมตัวพบกับความลึกลับ การต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่และจุดพลิกผันที่ไม่คาดคิด ขณะที่ทีมพยายามปราบปีศาจที่เพิ่มจำนวนขึ้น การผจญภัยในชีวิตเริ่มต้นขึ้นแล้ว แล้วเพราะคุณเป็นฝ่ายก็ไม่คลาอันตรายยิ่งกว่าเดิมในเลก็นินจาก็สวายใช่ไหมล่าสุดพวกเขากำลังล่าหาอาวุธพิเศษก็ปลดล็อกแหล่งที่มาของพลังมือของพวกเขา Chaos Dragon ในในขณะเดียวกันนินจากำลังเร่งเร่งค้นหาเพื่อนร่วมจะใช้ล็อกประตูทุกมุม ทำไงทุกวันทำมุมทำมันไม่วันทิ้งคน มาเผชิญกับความเสี่ยงที่ไม่เคยสูงเท่านี้มาก่อนขณะที่พวกเขาเผชิญกับความท้าทายที่ยากที่สุดการค้นหาความลับอันทรงพลังก็เข้มข้นขึ้น เตรียมตัวพบกับความลึกลับก้าวสู่เพราะเขาเล่นตามล่าหาอาวุธพิเศษเพื่อปลดล็อกแหล่งที่มาของพลังมือของพวกเขา Chaos Dragon ในขณะเดียวกันจากกำลังเร่งรีบค้นหาเพื่อนร่วมทีมที่หายไป และหยุดยั้งเราไว้ร้ายก็มันจะสายเกินไปแต่เราจะไม่เปิดเผยทุกอย่างในตอนนี้คอยติดตามการแอบดูการประลองที่น่าตื่นเต้นและเซอร์ไพรส์อีกมากมายซีซั่นสามรอบปฐมทัศน์ทั่วโลกในวันที่สิบเมษายนติดตามชมเลยก็เพื่อรับชมการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ขึ้นไว้ร้ายไหมและความตื่นเต้นที่ไม่หยุดยั้งอีกมากมาย The Forbidden เธออะไรคิดกับเจอารินอยู่ที่ไหนและเขาค้นพบความลับอะไรในขณะที่แยกจากกลุ่มทีมงานนินจาก็เพื่อเดินทางในภารกิจใหม่ที่เต็มไปด้วยแอคชั่นความลึกลับและความพลิกผันครั้งยิ่งใหญ่ขณะที่พวกเขาเร่งค้นหาความลับเหล่านี้และหยุดยั้ง Forbidden Five ที่มันจะสายเกินไป The Forbidden Five ปรมาจารย์โบราณจาก Wild West ได้กลับมาแล้วและพวกเขาพร้อมที่จะสร้างความหายนะมากกว่าที่เคย เมื่อถูกจองจำใน Nether Space พวกเขาก็ได้รับอิสรภาพและมุ่งมั่นที่จะพิชิตทุกอาณาจักรแต่คราวนี้ Shadow Speed ยังไม่เพียงพอ The Forbidden Five กำลังมองหาพลังที่ยิ่งใหญ่กว่า Dragon Thunder Fang ในตำนาน Now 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 Wow! The Forbidden Five กลับมาอีกครั้งและอันตรายยิ่งกว่าเดิมในและเก่า Ninjago ไม่ล่าสุด พวกเขากำลังตามล่าหาอาวุธพิเศษเพื่อปลดล็อกแหล่งที่มาของพลังมืด ของพวกเขา Chaos Dragon ในขณะเดียวกัน นินจากำลังเร่งรีบค้นหาเพื่อนร่วมทีมที่หายไป และหยุดยั้งเหล่าวายร้ายก่อนที่มันจะสายเกินไป แต่เราจะไม่เปิดเผยทุกอย่างในตอนนี้ คอยติดตามการแอบดูการประลองที่น่าตื่นเต้น และเซอร์ไพรส์อีกมากมาย ซีซั่น สันสายรอบปฐมทัศน์ทั่วโลกในวันที่สิบ เมษายน ติดตามช่องเลโก้เพื่อรับชมการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ขึ้นวายร้ายใหม่ และความตื่นเต้นที่ไม่หยุดยั้งอีกมาก
อันดังสามยอดดู สองร้อยสิบหก
นินจา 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 กระโดดขึ้นไปกลับเปลี่ยนไปรอบรอบและหมุนจากนั้นเราก็กระโดดกลับมาจนอีกครั้งนินจา นินจา มาเลยมาเลยเราจะทำมันอีกครั้งเราแค่กระโดดขึ้นไปกลับเปลี่ยนรอบรอบและหมุนจากนั้นเราก็กระโดดกลับมาจนอีกครั้งนินจา นินจา มาเลยมาเลยมาทำมันอีกยอมผลงาน หากว่ามาจารย์ผู้หลงผิดกันมาแล้วและอันตรายยิ่งกว่าเดิม หากปรมาจารย์ต้องการปลดปล่อยมันกับสายฟ้าฟาด นินจา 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 กระโดดขึ้นไปกลับเปลี่ยนไปรอบรอบละมุนจากนั้นเราก็กระโดดกลับมาจะมีครั้งนินจา นินจา มาเลยมาเลยเราจะทำมันอีกครั้งเราแค่กระโดดขึ้นไปกลับเปลี่ยนรอบรอบละมุนจากนั้นเราก็กระโดดกลับมาจะมีครั้งนินจา นินจา มาเลยมาเลยมาทำมันกันกับผลงาน สิบหกอาณาจักรกำลังตกอยู่ในอันตรายถ้าปรมาจารย์สามารถเอาดาบไปซึมไปในทั้งห้าเล่มเพื่อจะสามารถปลดปล่อยมันกับสายฟ้าฟาดได้นินจาต้องไปแย่งมาก่อนห้าปรมาจารย์นินจาจะสามารถหยุดยั้งได้หรือไม่รอติดตาม นินจา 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 กระโดดขึ้นไปกลับเปลี่ยนไปรอบรอบละมุนจากนั้นเราก็กระโดดกลับมาจะมีครั้งนินจา นินจา มาเลยมาเลยเราจะทำมันอีกครั้งเราแค่กระโดดขึ้นไปกลับเปลี่ยนรอบรอบละมุนจากนั้นเราก็กระโดดกลับมาจะมีครั้งนินจา นินจา มาเลยมาเลยมาทำมันอีกกับผลงาน เจอาริที่ไหนและเขาค้นพบความลับอะไรในขณะที่แยกจากกลุ่มทีมงานนินจาก็ออกเดินทางในภารกิจใหม่ที่เต็มไปด้วยแอคชั่นความลึกลับและความพิพัฒน์ครั้งยิ่งใหญ่ขณะที่พวกเขาเร่งค้นหาความลับเหล่านี้และหยุดยั้งหาปรมาจารย์ผู้หลงผิด นินจา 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 กระโดดขึ้นไปกลับเพื่อไปรอบรอบละมุนจากนั้นเราก็กระโดดกลับมาทำอีกครั้งนินจา นินจา มาเลยมาเลยเราจะทำมันอีกครั้งเราแค่กระโดดขึ้นไปกลับไปรอบรอบละมุนจากนั้นเราก็กระโดดกลับมาทำอีกครั้งนินจา นินจา มาเลยมาเลยมาทำมันกับผลงาน หายตัวไปที่ไหนนินจาต้องไปตามหาแต่ตอนนี้นินจาติดภารกิจนินจาจะเจอเจกับดินหรือไม่นินจาจะกอบโลกได้หรือไม่และอะไรจะกลับมาหานินจาหรือไม่ติดตามได้ในนินจาพวกมันต้องกุมงานซีซั่นสาม กระโดดขึ้นเตะกลับเพื่อไปรอบรอบและหมุนจากนั้นเราก็กระโดดกลับมาทำอีกครั้งนินจา นินจา มาเลยมาเลยเราจะทำมันอีกครั้งเรา
อันดับสอง ยอดดู สองร้อยเจ็ดสิบสี่
รู้ในสิ่งที่ไม่รู้จัก มีสิ่งที่ต้องดูมากมายเราเป็นผู้กล้าหาญเราต่อสู้เพื่อสิ่งที่เราเชื่อ รู้สึกถึงพลังงานทั้งหมดภายในตัวคุณขึ้นไปถึงจุดสูงสุดแล้วใช่เลย เพียงชั่วขณะหนึ่งก็อาจรู้สึกเหมือนชั่วนิรันดร์เมื่อคุณกำลังรอใครสักคน เพื่อให้คุณผ่านไปยังด่านต่อไปได้ เป็นอีกวันหนึ่งของโลกใหม่ทั้งศึกและอาณาจักรลองดึงดูดแต่คุณต้องตื่นตัวไว้เพราะไม่มีอะไรจะกระทบคุณเท่ากับมายุควี เราสู้ตั้งเป้าให้สูง บินจงเป็นนินจาเพื่อสิ่งที่ถูกต้อง เราอาจล้มหรือล้มเหลวแต่จงรู้ไว้ว่าเราไม่มีความกลัวฮีโร่ตัวจริงไม่เคยยอมแพ้ การผจญภัยครั้งใหม่เรียกหาจากภายใน ขึ้นไปถึงจุดสูงสุดแล้วใช่เลยนี่คือไฟที่กำลังลุกไหม้รู้สึกถึงความร้อนลุกขึ้นมาเหมือนมังกรเราไม่ได้อ่อนแอผลักเราลงเราก็ลุกขึ้นยืนได้อีกครั้งเราจะก้าวไปด้วยกันเด็กชายและเด็กหญิงเล่นเกมกันได้เลยถึงเวลาที่จะต้องทำให้ทุกอย่างชัดเจน
ถึงเวลาฝึกซ้อมแล้วแล้วเรากำลังจะเริ่มมันเริ่มคุณรู้ไหมและเราอยากเห็นคุณปีและตะโกนร้องคุณมุนพวกเขาบอกว่าไปช้าๆและทุกอย่างก็หยุดนิ่งเราพูดว่าไปไปเลยเราพร้อมสำหรับการต่อสู้เรารู้ดีว่าต้องทำอย่างไร
เราสู้ตั้งเป้าให้สูง บินจงเป็นนินจาเพื่อสิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่ถูกต้อง
เราแค่กระโดดขึ้นเตะกลับฟาดไปรอบๆและหมุนจากนั้นเราก็กระโดดกลับมาทำอีกครั้ง
นินจา
โอ้นินจาโอ้มาเลยมาเลยเราจะทำอีกครั้ง เราแค่กระโดดขึ้นเตะกลับฟาดไปรอบๆและหมุนจากนั้นเราก็กระโดดกลับมาทำอีกครั้ง
นินจา
โอ้นินจาโอ้มาเลยมาเลยแล้วทำมันงอกงานพวกเราคือนักรบเรามีความรุ่งโรจน์แข็งแกร่งขึ้นใช่แล้วเราไม่มีวันถอยกลับ
พลังมังกรตอนนี้ลอยขึ้นจากพื้นดิน
สู้ต่อไปเราคือตำนานไม่ต้องสงสัยสมาธิและความอดทนมันคือสิ่งที่พวกเราพวกนินจาทำจากนั้นละและเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างพังทลายจงรู้ไว้ว่าเราจะไม่ถอยกลับ
เราสู้ตั้งเป้าให้สูง บินจงเป็นนินจาเพื่อสิ่งที่ถูกต้อง ต้องเป็นนินจาอยากเป็นนินจ นินจาตัวจริงเท่านั้นที่ทำให้โลกหมุนไปได้ใช่แล้วคุณต้องเป็นนินจาคุณจะเป็นนินจา นินจาตัวจริงเท่านั้นที่ทำให้โลกหมุนไปได้รู้สึกดีที่ได้เป็นนินจา
สู้อย่างมีเกียรติ
ช่วยเหลือกันและกัน
พลังสปินจิตสู่เราเริ่มมีความหวัง
ชนะการต่อสู้
ไปเลยนินจาไปเลย
รู้ว่าเราคือนักรบในชีวิตของเรา สู้ตั้งเป้าให้สูง บินจงเป็นนินจาเพื่อสิ่งที่ถูกต้อง
อันดับหนึ่ง ยอดดู สามร้อยสี่
นินจาวัยรุ่นทั้งหกคนและเด็กใหม่ลอยเข้าค่ายนิยาเซนเจอารินโซระไวไฟและมันก็ไหลอยู่ นินจาชื่อมือนินจาโอมายาวนานหลายปีและเจอหลายสิ่งที่ยากลำบาก พวกเราตื่นขึ้นมาวันถัดไปพวกเราได้เห็นการประสาน ทั้งสิบหกอาณาจักรเข้ามารวมตัวกันทำให้นินจาต้องหาวิธีการหยุดการผสานเพื่อไม่ให้ทุกอาจักรพังพังสลาย นินจาต้องหาเก่งมันก็ทั้งสามลูกเล็กปลดปล่อยมันต้องแห่งคุมพลังแต่มันไม่ง่ายนินจาต้องผ่านอุปสรรคและต่อสู้กับลาดและและเบียทริสแต่สุดท้ายนินจาก็สามารถชนะและหยุดยั้งการผสานได้แต่ราได้หายไปนินจา นินจา นินจาก็กระโดดขึ้นเตะกลับเรียกไปรอบรอบและหมุนจากนั้นเราก็กระโดดกลับมาทำอีกครั้งนินจา นินจา มาเลยมาเลยเราจะทำมันอีกครั้งเราแค่กระโดดขึ้นเตะกลับเวียงไปรอบรอบและหมุนจากนั้นเราก็กระโดดกลับมาทำอีกครั้งนินจา นินจา มาเลยมาเลยมาทำมันกับงาน ราได้กลับมาอีกครั้งและมีแผนที่จะปลดปล่อยหาปอมาจาผู้ลงผิดออกมาแต่ครั้งนี้ราได้พาเสนอพลังธาตุขวัญและได้เรียนรู้พลังสปินสลายสิ่งของหาปอมาจารจะไม่นินจาไม่สามารถสู้ได้ทำให้มังแห่งคุมพลังบอกนินจาจึงไปหาอาจารย์สอนเทคนิคของนังของงานเพราะเป็นวิชาเดียวที่สู้กับพลังของสปินสลายสิ่งได้แต่สุดท้ายนินจาไม่สามารถดึกลาได้ทำให้หนึ่งในหาปอมาจารย์ออกมาได้นั่นก็คือนกและนินจาได้เสียไขไปติดอยู่ที่หนึ่งผ่านไปไม่กี่พวกนินจาได้รู้ว่ายามังกรถูกฆ่าและมาก็คุมพลังได้มาหาพานินจาว่ามังกรคุมพลังอยู่ในอันตรายและบอกให้พวกนินจาเข้าร่วมการแข่งขันแห่งคุมพลังเพื่อตามหาผู้ที่เบื้องหลังการแข่งของพยามังกรว่าเป็นข้าเป็นใครพวกนินจาได้เข้าร่วมการแข่งขันได้เจอกับรานในช่วงการแข่งขันได้กิยากับเจได้มาสู่กันซึ่งทำให้ยาไม่กล้าสู้เพราะเจเป็นทีโมนินจาที่หายไปและยังเป็นกินยากับยาด้วยในช่วงการแข่งขันอารินกับโซรามีการทะเลาะกันอารินได้รู้ความจริงว่าเจ้าหูเป็นคนทำให้เกิดการประสานขึ้นและทำให้พ่อแม่อารินหายไปทำให้อารินเริ่มเกลียดพวกนินจา ในช่วงสุดท้ายรักโดนนอกโกหกและอารินได้วิ่งเข้าไปในประตูเชื่อมระหว่างอาณาจักรอารินกับราชจะไปตามหาพ่อแม่ด้วยกันนินจาโก นินจา นินจาก็กระโดดขึ้นเตะกลับเวียนไปรอบๆและหมุนจากนั้นเราก็กระโดดกลับมาทำอีกครั้งนินจา นินจา มาเลยมาเลยเราจะทำมันอีกครั้งเราแค่กระโดดขึ้นเตะกลับเวียนไปรอบๆและหมุนจากนั้นเราก็กระโดดกลับมาทำอีกครั้งนินจา นินจา มาเลยมาเลยมาทำมันก็ทำงาน ผ่านไปไม่นานห้าปอมาจารย์ได้กลับมาและได้ตามหาดาบปริซึมทั้งห้าเล่มเพื่อปลดปล่อยมันก็ลายสิ้นออกมาและได้ดูกลืนกินวิญญาณของลอยแต่สุดท้ายนินจาก็เอาชนะได้และไม่นานห้าปอมาจารย์แล้วมันก็เพลลายสิ้นกลับมาอีกครั้งสักมาแบบพีและกำลังดูกลืนกินวิญญาณนินจาต้องปกป้องโลกให้ได้และสุดท้ายนินจาสามารถจัดการมันก็เพลลายสิ้นได้ส่วนราได้จับอาจารย์วูเอาไว้ทำประตูเชื่อมอาณาจักรไม่ทำงานทำให้นินจากระจัดกระจายไปคนละทีและนินจาได้สูญเสียพลังชาไปแล้วเพราะปลดปล่อยมันก็มาที่ไปนินจา นินจา นินจาก็กระโดดขึ้นเตะกลับเวียนไปรอบๆและหมุนจากนั้นเราก็กระโดดกลับมาทำอีกครั้งนินจา นินจา มาเลยมาเลยเราจะทำมันอีกครั้งเราแค่กระโดดขึ้นเตะกลับเวียนไป